โอเคขั้นแรกนะครับก็คือมันจะมีเสื้อลูกปืนกับด้านด้านนี้ กับลูกปืนสองศูนย์เก้าเอ่อโดยส่วนใหญ่แล้ว ของลูกปืนถ้าเป็นลูกปืนเสื้อสี่เหลี่ยมเนี้ยเขาจะใส่ ใส่ด้านให้เอาเพลาโผล่ออกมาด้านนี้ นะครับก็คือแต่ตอนแรกเอ่อขั้นแรกขั้นตอนแรกเลยก็คือเอาน้ำมัน น้ำมันหรือจระบีก็ได้ นะครับ น้ำมันแล้วก็เสร็จ แล้วชโลมไอ้ตรงบาร์ลูกปืนตรงผิวโค้งของลูกปืน อันนี้เน้นนะครับว่าเป็นน้ำมันหรือจระบีก็ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้ เสร็จแล้ว วาง วางให้มันเข้าร่องสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตรงนี้ เสร็จแล้วจับพลิก โอเค เราก็จะได้ ชิ้นงานได้ลูกปืนออกมาเป็นอย่างนี้ ก็คือลูกปืนถ้าใส่เสร็จแล้วก็คือมันก็จะหมุนด้วย คล่องๆง่ายๆโอเค และ มันก็มีลูกปืนอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นของจอห์นเดียร์ซึ่งเวลาใส่ แล้วจะใส่กลับด้านไอ้ตรงเพลาที่โผล่มาจะใส่กลับด้านกันกับลูกปืนของที่เป็นสองศูนย์เก้าที่เป็นเสื้อสี่เหลี่ยมก็คือจะใส่กลับด้านกันวิธีใส่ใส่เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้ทาอันนี้เมื่อกี้ผมทา น้ำมันอันนี้ผมทาจระบี ได้เหมือนกันนะครับ ทาเป็นฟิล์มบางๆนิดนึง ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วใส่ก็จะเพลาด้านนี้ก็จะโผล่กลับด้านกันแล้วก็ โอเคครับ